เรื่องพื้นฐานเกี่ยวกับ Depth of Field อยากถ่ายภาพละลายฉากหลังให้สวยต้องรู้เรื่องนี้ ภาพถ่ายสวยๆมากมายมักเป็นภาพที่ดูง่ายไม่ซับซ้อน อาศัยเพียงพื้นฐานการถ่ายภาพที่เรียบง่าย ด้วยการทำให้ตัวแบบที่บันทึกมีความโดดเด่นเด้งออกมาชัดเจน โดยมีเคล็ดลับการถ่ายภาพจากการตั้งค่ากล้องและใช้เทคนิคที่เหมาะสมมาช่วยเล่าเรื่องราวในภาพตามที่อยากเล่าให้ผู้อื่นรับรู้ เหมือนเขาได้เข้าไปอยู่ในเหตุการณ์เดียวกับเรา Depth of Field หรือช่วงระยะความชัดของภาพมักชอบเรียกกันสั้นๆว่า Depth หรือ dof ซึ่งพื้นฐานที่คนถ่ายภาพจะต้องเข้าใจให้ได้ตั้งแต่เริ่มต้นถ่ายภาพ หรือก่อนจะเริ่มถ่ายภาพจากการเห็นภาพตามโซเชียลมีเดีย เว็บไซต์ หรือในนิตยสารภาพแนวที่เน้นนำเสนอ Depth of Field นี้ไม่จำกัดว่าต้องเป็นนักถ่ายภาพระดับใดถึงจะสามารถเชี่ยวชาญและถ่ายทอดออกมาได้ เพียงแต่คุณเข้าใจในเรื่องช่วงระยะความชัดในภาพที่เกิดกับตัวแบบและฉากหลังในภาพก็พอ เมื่อเริ่มถ่ายภาพเราก็มักจะเริ่มศึกษาเรื่องพื้นฐานของตัวกล้องการเรียกชื่อส่วนต่างๆเทคนิคที่ใช้กดและข้อควรทำต่างๆเพื่อให้ได้ภาพออกมาสวยอย่างที่ต้องการ แต่ก็จะต้องมีคำหนึ่งที่ได้ยินบ่อย เกี่ยวกับการถ่ายภาพนั้นก็คือ Depth of Field หรือมีคำถามว่าจะถ่ายภาพยังไงให้ได้ภาพหน้าชัดหลังเบลอ และในวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกันว่า Depth of Field คืออะไร และมีปัจจัยอะไรบ้างที่เกี่ยวข้อง Depth of Field คืออะไร Depth of Field คือช่วงระยะความชัดของภาพ โดยการที่ภาพจะมีส่วนชัดและส่วนเบลอของภาพ ตั้งแต่ส่วนด้านหน้าไปยังส่วนฉากหลังที่ลึกเข้าไปในภาพ Depth of Field จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อวัตถุบุคคลหรือสิ่งของอยู่ในตำแหน่งระยะโฟกัสของภาพบริเวณนั้นจะมีความคมชัด ไม่ว่าอะไรก็ตามทั้งฉากหน้าและฉากหลังที่อยู่พ้นไปจากขอบเขตของช่วงระยะชัดก็จะเบลอไป แต่จะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างเข้ามาประกอบกัน การกำหนดระยะ Depth of Field ในภาพนั้นจะเกิดจากการตั้งใจที่เราคิดไว้เบื้องต้นก่อนถ่ายภาพว่าต้องการภาพลักษณะใด เช่น หากต้องการถ่ายภาพวิวทิวทัศน์ที่อยากให้เกือบทุกอย่างในภาพนั้นชัดและเห็นรายละเอียดในภาพทั้งหมดตั้งแต่ฉากหน้าไปถึงฉากหลังที่เรียกว่าภาพชัดลึก หรือเมื่อจะถ่ายภาพบุคคลก็ต้องการให้ภาพชัดเพียงแค่ตัวแบบและให้ฉากหน้ากับฉากหลังนั้นเบลอไปเพื่อให้ตัวแบบนั้นโดดเด่นที่สุดในภาพ แล้วเราต้องควบคุมอย่างไรจึงจะทำให้ได้ภาพตามที่คิดไว้ เรื่องนี้นักถ่ายภาพที่เป็นมือใหม่และคนทั่วไป มักจะเข้าใจเพียงแค่การปรับรูรับแสงให้แคบหรือกว้างเท่านั้น ซึ่งเราได้บอกไปแล้วว่าขอบเขตของช่วงระยะชัดนั้นจะมีมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างเข้ามาประกอบกัน Depth of Field มีปัจจัยอะไรบ้างที่ใช้ในการควบคุม หนึ่ง รูรับแสง แน่นอนว่าพื้นฐานของเรื่องนี้นอกจากขนาดรูรับแสงเป็นตัวควบคุมปริมาณแสงที่จะเข้ามาในกล้องให้มากหรือน้อยแล้ว ขนาดรูรับแสงจะมีผลต่อการเกิด Depth of Field อีกด้วย Depth of Field ที่มีขอบเขตของช่วงระยะชัดมาก เราก็เรียกกันจนติดปากว่าชัดลึกเกิดจากการเปิดขนาดรูรับแสงแคบ เพื่อให้ช่วงระยะชัดในภาพขยายลึกมากขึ้นไปเรื่อยๆ อาทิ เอฟ แปด เอฟ สิบเอ็ด เอฟ สิบหก เอฟ ยี่สิบสอง เมื่อถ่ายภาพออกมาจะมีลักษณะที่ชัดเกือบทั้งภาพจนถึงชัดทั้งภาพตามลำดับขนาดรูรับแสงที่ใช้ Depth of Field ที่มีขอบเขตของช่วงระยะชัดน้อยเราก็เรียกกันจนติดปากว่าชัดตื้น เกิดจากการเปิดขนาดรูรับแสงกว้าง เพื่อให้ช่วงระยะชัดในภาพหดตัวลงไปเรื่อยๆ อาทิ เอฟ ห้าจุดหก เอฟ สามจุดห้า เอฟ สองจุดแปด เอฟ หนึ่งจุดสี่ เมื่อถ่ายภาพออกมาจะมีลักษณะชัดที่ตัวแบบแต่ความชัดที่ฉากหน้าและฉากหลังนั้นจะเบลอมากขึ้นตามลำดับขนาดรูรับแสงที่ใช้ สอง ระยะห่างระหว่างหน้าเลนส์กับจุดที่โฟกัส ระยะห่างนี้เป็นอีกหนึ่งปัจจัยในการควบคุมขอบเขตของช่วงระยะชัดในภาพ โดยเราสามารถสร้างภาพที่เกิดให้ชัดลึกหรือชัดตื้น ได้ด้วยการขยับเข้าหาหรือขยับออกห่างจากจุดที่โฟกัสนั่นเอง เช่น ใช้ขนาดรูรับแสงเท่าเดิม เมื่อเราเดินเข้าใกล้ตัวแบบจะได้ภาพชัดตื้นมากขึ้นแต่หากเราค่อยๆออกห่างจากตัวแบบออกมาเรื่อยๆ แต่ยังใช้ขนาดรูรับแสงเท่าเดิมภาพที่ได้จะค่อยๆมีระยะชัดที่ลึกมากขึ้นนั่นเอง สาม ทางยาวโฟกัสของเลนส์ ในส่วนของทางยาวโฟกัสของเลนส์หรือที่เรียกกันว่า focal length ไม่ว่าเป็นช่วงเลนส์มุมกว้างหรือช่วงเลนส์ telephoto นั้นมีผลกับช่วงระยะความชัดในภาพไม่น้อยไปกว่าขนาดรูรับแสงหรือระยะห่างระหว่างหน้าเลนส์กับจุดที่โฟกัสเลย อย่างเลนส์ทางยาวโฟกัสที่ สิบสี่ มิลลิเมตรจะให้ Depth of Field ที่ลึกมาก ส่วนเลนส์ทางยาวโฟกัสที่ สองร้อย มิลลิเมตร จะให้ Depth of Field ที่ตื้นมากเป็นต้น ทีนี้เรามาทำความเข้าใจในแบบง่ายๆกันดีกว่า หากเราใช้เลนส์ สิบแปดถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร ใช้รูรับแสงที่ ห้าจุดหก เท่ากันระยะห่างจากตัวแบบเท่ากันเมื่อถ่ายภาพที่ช่วงทางยาวโฟกัส สิบแปด มิลลิเมตร ภาพที่ได้จะมี Depth of Field ในภาพค่อนข้างลึก แต่เมื่อเราซูมเลนส์ไปที่ ห้าสิบ มิลลิเมตร ภาพที่ได้จะมี Depth of Field ในภาพจะตื้นลงกว่าภาพที่แล้ว จากนั้นเราก็ซูมเลนส์ไปที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร ภาพที่ได้จะมี Depth of Field ที่ตื้นลงมากตัวแบบชัดเจนแต่ฉากหลังละลายไปเลย วิธีการใช้หลักการนี้ง่ายๆคือ หากใครไม่มีเลนส์ที่มีรูรับแสงกว้างๆ แต่อยากถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอ ก็ให้เราใช้การซูมเลนส์ช่วง tele ที่ไกลสุดของเลนส์ให้ตัวแบบอยู่ใกล้จากเลนส์หน่อย และหาฉากหลังที่อยู่ไกลจากตัวแบบมากๆ เพื่อให้ฉากหลังนั้นพ้นจากช่วงระยะความชัดออกไปเยอะๆ เราก็จะได้ภาพหน้าชัดหลังเบลอได้แล้ว ในทางกลับกันหากเราต้องการให้ภาพมีความชัดลึก แต่เราไม่ได้เอาขาตั้งกล้องติดไปด้วย เราจึงต้องถ่ายด้วยการถือกล้องด้วยมือเท่านั้น อีกทั้งสภาพแสงก็น้อยจนไม่สามารถใช้รูรับแสงแคบๆได้ ให้เราใช้เลนส์มุมกว้างๆ ใช้รูรับแสงกว้างแต่โฟกัสไปไกลๆที่ระยะ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตร ช่วงระยะความชัดก็จะขยายตัวครอบคลุมในภาพเป็นอย่างมาก อย่างเช่นเราใช้เลนส์ สิบ มิลลิเมตร ใช้รูรับแสงที่ เอฟ สี่ โฟกัสที่ระยะ สามสิบ เมตร ช่วงระยะชัดก็ครอบคลุมไปจนเกือบถึงระยะ infinity เลยเป็นต้น สรุปได้ว่า เมื่อเราต้องการถ่ายภาพที่ต้องการควบคุม Depth of Field ในภาพ เราจะต้องคำนึงถึงสามสิ่งนี้ไปพร้อมๆกันไม่ว่าจะเป็น ขนาดรูรับแสง ระยะห่างระหว่างหน้าเลนส์กับจุดที่โฟกัส และช่วงทางยาวโฟกัสของเลนส์ทุกครั้ง เพื่อที่เราจะได้เลือกใช้เลนส์ได้ถูกต้อง สามารถเลือกขนาดรูรับแสงที่เหมาะสม รวมไปถึงกำหนดระยะห่างของเรากับตัวแบบ และระยะห่างของตัวแบบกับฉากหลัง เพื่อให้ได้ภาพที่มีช่วงระยะความชัดครอบคลุมพื้นที่ในภาพตามที่เราต้องการ หรือแม้แต่ทำให้เราสามารถใช้เลนส์ธรรมดาธรรมดาที่เรามีเพียงแค่ตัวเดียวได้อย่างมีประสิทธิภาพเต็มที่ ถ่ายภาพออกมาได้สวยงามกว่าที่เคย แล้วพบกันใหม่กับคลิปพื้นฐานการถ่ายภาพในตอนต่อไป ถ้าคุณชอบคลิปนี้หรืออยากติดตามคลิปต่อต่อไปกด Subscribe เป็นกำลังใจและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของเรา